วันนี้ผมจะพาทุกคนแล้วมาชมบรรยากาศการจับปลาณอ่างเก็บน้ำแม่ละอาย ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับที่นี่ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดนะครับสามวันด้วยกันนะครับ วันนี้วันพรุ่งนี้และก็วันมะรืนนี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจนะครับจากนักจับปลานะครับบริเวณใกล้เคียงนะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าที่นี่นะครับ ก็จะมีเรื่องราวนะครับลี้ลับต่างๆมากมายนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับไฮไลท์นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นก็คือเรื่องของปลานะครับที่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นแหล่งรวมปลานะครับปลาเล็กปลาใหญ่ใครนะครับ มีน้ำหนักเยอะที่สุดนะครับในครั้งนี้นะครับก็นี่นะครับมาดูไฮไลท์นะครับปลาที่ได้นะครับ ว่าจะมีน้ำหนักกี่กิโลและก็เป็นปลาอะไรนะครับทุกคนนี่นะครับนี่ก็คือปลาสวายนะครับชั่งกิโลแล้วก็ สิบจุดสอง กิโลนะครับทุกคนซึ่งก็ได้กันหลายตัวแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับสิบโลขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณครับ